Lambretta เปิดตัว G สามห้าศูนย์ Series ทู ใหม่ ด้วยการ Remaster Collection มากับ สี่ คู่สีสันใหม่เน้นความคลาสสิก ได้แก่ สีแรก สี Rosso Bianco สีแดงขาว ซึ่งจะมีสีแดงในส่วนของตัวจมูกแล้วก็ฝาข้างตัวรถ เบาะจะเป็นสีดำ สีที่สอง Grigio Bianco สีเทาขาว สีเทามีประกายในส่วนของจมูกและฝาข้างตัวรถ เบาะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน สีที่สาม Nero Bianco สีดำขาว สีดำในส่วนตัวจมูกและฝาข้างตัวรถ โดยเบาะจะให้มาเป็นสีแดง สีที่สี่ Bianco Rosso สีขาวแดง สีขาวในส่วนของตัวจมูกและฝาข้างของตัวรถ ตัวเบาะนั่งเป็นสีแดง กับการเปิดราคาออกมาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท หากคุณไม่ชอบตัว เอ็กซ์ สามร้อย ที่เป็นแนว สกูตเตอร์ futuristic หรือที่ MotoRival เราเรียกว่า Cyberpunk คุณก็ต้องมองหาคลาสสิกกลิ่นอายเดิมอย่าง G สามห้าศูนย์ คันนี้ สำหรับรีวิว G สามห้าศูนย์ ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ